ก็มากันแล้วนะครับสำหรับหลงหลง SP รัน support ระดับเทพที่บอกได้เลยว่าตัวแทนตัวตายไม่มีสักทีตัวนี้โหดมากๆ buff ดีสุดๆ เล่นกับตัวไหนกินกับอะไรก็อร่อยเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูตู้ rerun พร้อมเจาะลึกนะครับถึงความสามารถจำเพาะในการเล่นสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งได้ไปสำหรับทีมไหนที่ต้องปรับนู่นปรับนี่อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง detail กันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยกับตู้หรงหรง SP รีรันนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่จารทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วเกี่ยวกับ หน้าเปิดไหมอะไรไหมนะครับสำหรับคนที่มี5ดาวแดงแล้วก็จะมารับของนะครับนี่รับตั๋ว10ใบแต่จริงๆว่าตัวเนี้ยจารว่าจารจะไม่เปิด แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะลองแบบเปิดเล่นๆดูดีไหมหรือว่า จะเก็บตั๋วนี้เอาไปแลกเป็นตั๋วธรรมดาดีหรือเปล่านะครับโดยวิธีซื้อนะครับในรอบนี้มันจะแตกต่างกันหน่อยมันจะมีอยู่แค่เติม19 บาทแล้วก็เติม329สำหรับคนที่คิดจะเปิดตู้นี้จริงจังเนี่ยเปิดแพ็คเนี้ยต้องซื้อตั้งแต่วันแรกไปเลย จะได้ใช้ตั๋วให้มันหมดดีกว่าหรือว่าถ้าเหลือเนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนเป็นตู้ตั๋วธรรมดาได้นะครับดังนั้นใครที่คิดว่า จะ จัดนะครับก็จัดตั้งแต่วันแรกๆไปเลยนะก็สำหรับคนที่ ต้องการจะจัดนะครับอันนี้มี19 บาทในตัว3ใบเนาะแล้วก็120เพชรแล้วก็เป็น30ไส้กรอกนะครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยทั้งหมดน่าจะ10 วันปะ10 วันนะครับก็ได้มา30 ใบนะครับ30 ใบในราคา190 บาทเนาะ19 บาททุกวันนะครับก็ได้มา30 ใบนะสำหรับใครที่ไปเปิดแหละก็ไปรอลุ้นเทคดวงกันได้แล้วก็ได้เพชรมาอีก 1,200 เพชรเลยนะครับอันนี้ก็คุ้มอยู่นะ19 บาทได้ไส้กรอกกับ120 เพชรนะ190 บาทก็เป็น 1,200 เพชรสำหรับคนที่เก็บดองในตู้นี้ก็ถือว่าเก็บดองได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตั๋วเนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนตั๋วได้เห็นปะมันจะมี step 2 step 3แล้วก็ step 4ครับอันนี้ step 2นะครับก็คือใช้ตั๋ว rerun เนี่ย5ใบแลกเป็นตั๋วม่วงใน5ใบเอ้ย10ใบแลกตั๋วม่วงใน5ใบจะมี10ใบที่ได้มาฟรีเมื่อกี้จริงๆจะไปเปิดไปลุ้นก็ได้แต่ว่าเปิดแล้วก็ได้แต่เกลือครับแลกเปลี่ยนเป็นตั๋วม่วงไว้สุ่มตู้ต่อไปหรือว่าเป็นแป้แลกเปลี่ยนเป็นตั๋วไก่แท้วิญญาณยุทธในอนาคตจันว่าน่าจะดีกว่า แต่สำหรับใครที่ตั๋วไม่คิดว่ามันจะเพียงพอจริงๆเนี่ยก็น่าตกใจนะแล้วก็นี้มีแพ็ครายวันครับ 490 เพชรนะครับได้ทั้งหมด 15 ใบ สมมติว่าในอัตราแรก2นะครับก็จะได้ทั้งหมด 7 ใบ 7 ใบในราคา 490 เพชรก็ถือน่าจะเป็น rate เท่ากับตั๋วม่วงแหละ แต่จริงๆจางก็อยากจะแลกมันไว้นะแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นตั๋วม่วงให้หมดนะครับอย่างน้อยก็ดองๆไว้หน่อยราคามันไม่ได้สูงมาก แล้วก็ ในตอนที่เวลามีแพ็คม่วงมาจริงๆอ่ะมันจำกัดรายวันไงอันนี้เราสามารถเก็บเป็นสต็อกรอได้สำหรับคนที่จะรอนะครับอันนี้ก็จะได้ทั้งหมด 15 ใบต่อวันนะครับเปิดทั้งหมด 10 วันก็เป็น 150 ใบ รวมกับไอ้เมื่อกี้ก็เป็น 180 ใบนะครับ180 ใบนะครับแล้วก็จะเป็นแพ็คอันนี้นะครับเป็น 220 ใบใช่ไหม220 ใบ แล้วก็อันนี้ได้ทั้งหมด 4 ใบเป็นเวลา 8 วัน 8 4 32 นะครับ ก็เป็น250 กว่าใบนะครับก็ถือว่ายังขาดอยู่สำหรับคนที่ไม่มีตั๋วด้วยนะ อันนี้ก็ต้องมีการใช้เพชรนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เติมเงินช่วยไปด้วยนะ เพชรอันนี้ก็ใช้หมด 4,900 เพชรนะครับ 4,900 เพชร 10 วัน แล้วก็ถ้าใครซื้อแพ็คอะไรพวกนี้มันก็จะได้เพชรคืนมาทุกวันนะครับ อีก 1,200 ถ้าเติม 19 ด้วยก็เป็น 2,400ก็ถือว่า save ได้อยู่ เพราะว่าไปหารอบหน้ามันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วแหละเนาะในส่วนที่ใครที่จะไม่ได้เปิดหาในรอบนี้สำหรับตู้ rerun นะครับ แล้วก็จะมีตู้กายแท้วิญญาณยุทธมานะครับกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกไปในคลิป 4 ไฟรุ้งจะเป็นผลดีมากๆ โอเค นี่ก็สิ้นสุดสำหรับตู้ธนาของน้อง rerun ไปแล้วนะครับกายแท้น่าจะเข้าประมาณช่วง 3 วันสุดท้ายนะครับหรือว่า 5 วันสุดท้ายของตู้นะ มันจะเข้าก่อนไม่ก็เข้าหลังอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึง detail ความสามารถเฉพาะของตัวหลงหลงในการตีกระดูกใน PVP ไม่ค่อยมีไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่ายุ่งยากอะไร ใช้แหวนอะไรก็ได้ แต่ในการด้านของการตีกระดูกในกรณีที่เพิ่งได้มาใหม่แล้วยังไม่มีแหวน 8 แล้วก็บางคนที่เพิ่งได้มาใหม่แล้วไม่มีหัวฟิวชั่นแหวนวงที่ 4 จะต้องเป็น 90,000 ปีเท่านั้นนะครับ อันนี้ย้ำเลยว่า 90,000 ปีเท่านั้นนะครับ ส่วน op เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าทีมเราเหลืออะไรให้เล่นบ้างหลงหลงจะเป็นตัวที่ถืออันสุดท้าย และพ่วงกับพลังจิตที่เป็น buff passive อันนี้หนึ่งอย่างที่อาจารย์พูดถึงก่อนเลยนะครับ ความสามารถของหลงหลง SP หลงหลง SP จะมีความสามารถในการ buff stack ที่เป็นความสามารถจำเพาะนะทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะในเรื่องของ status นะครับก็ตัวไม่ว่าจะเป็นสายปีกหรือว่าสายค้อนส่วนใหญ่ก็จะเป็น ATK นะครับแล้วก็เซนต้าเหลียวจะเป็นเลือด นะแล้วก็อันนี้จะเป็น cri damage นะครับปีไปตรงเป็นพลังจิตมังกรขาวเนี่ยจริงๆต้องเป็น cri rate บวกกับ speed นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นทีมในรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมแต่ละคนหรือว่ารูปแบบการวางทีมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันรวมถึงตัวละครที่มีด้วยโอเคเรามาพูดถึงโจมตีหนักกันก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วโจมตีหนักเนี่ยก็จะเป็น ATK เท่านั้นแหละไม่ค่อยมีความสามารถที่ฉีก สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นใครมีถัง5อ้วนไฟกระบี่นะครับจะเป็นกระบี่ร่างนี้ก็จะเป็น ATK ไปล้วนๆในกรณีที่มีลงมาแล้วนะก็จะ เล่นง่ายมากกว่านะครับ สายปีกครับ สายปีกส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเสือเนี่ยต้องการ crit rate แต่ว่าก็มีเขาเรียกว่าดับแบบจำกัดเหมือนกันว่า crit rate เท่าไหร่นะเกินไปก็ไม่มีความหมายนะครับดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใส่ ATK ไว้จะเป็นผลดี เพราะว่ามันจะเป็นผลดีกับเวลาไปวางทีม เพราะว่าค่า status บางอันนะมันต้องเฉลี่ยให้แต่ละตัวนะครับดังนั้นจะเป็นสายปีกสายค้อนแนะนำ ATK ไปเล่นแบบชิวๆสบายๆดีกว่านะครับมันจะได้แบบไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรในการเปลี่ยนมากก็ ATK ไปเลยทั้งคู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าไปเปลี่ยนแหวนสีว่าเราจะใช้สีไหนอีกหนึ่งทีในส่วนแต่ละ patch บางคนเวลยังไม่เยอะมากครับเวล60 70 อย่างเงี้ยต้องเลือก status ดีๆนะครับเพราะว่าจะทำให้มันขึ้น6สัญลักษณ์เนี่ยบอกเลยว่ายากนะครับเต็มที่สัก4หรือ5เอาให้ได้นะครับต่อมาเป็นควบคุมครับควบคุมเนี่ยจะมีความหลากหลายอยู่นะครับก็อย่างเช่นเทศสมุนเนี่ยจะเป็น crit damage ปีไปตรงเป็นพลังจิตนะครับหัวอู่เนี่ยก็จริงๆไม่ได้ค่อยมีผลอะไรนะอันนี้ก็เป็นแบบใช้อะไรก็ได้ด้วยซ้ำนะมันไม่ค่อยมีผลกับเขามากเท่าไหร่นะเป็น ATK ไว้ก็ได้ ปล่อยไซซีเป็น ATK นะครับดังนั้นปล่อยซีตก meta เพราะว่ามันมาแย่ง ATK คนอื่นเพราะว่าพรแต่ละชั้นแรงตาม ATK ที่ปอมีดังนั้นถ้าสมมติว่าใครจะประยุกต์เล่นจริงๆเปลี่ยนค้อนหรือปีกเป็น crit damage แล้วเอา ATK ไว้ที่ปอชั่วคราวได้แต่ก็ไม่แนะนำว่าเวลาทำไปแล้วมันใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนนาน บางคนทำไปแบบโอ้โหทำไปเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้โยกย้ายสายสะโพกกันมากเท่าไหร่นะครับ ATK นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นในการตีกระดูกอยู่แล้วล่ะเนาะนารีก็เป็น crit damage นะครับ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อแห่งฝันก็จะเป็นพลังจิตเนาะสำหรับคนที่เปิดหาน้องทำน้องอยู่ก็สามารถทำน้องเป็นพลังจิตได้นะอาจารย์ก็ใกล้ใกล้5ดาวแดงละ นะครับที่เหลือก็ไม่ค่อยมีตัวติด meta แหละตัวส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็ support ครับเซียนต้าหลิวก็เป็นเลื่อนมังกรขาวเป็น crit rate แต่ส่วนใหญ่เป็นใส่ speed เพราะว่าจะเอาเบิ้ลนะครับหลงหลงนะครับสิ่งที่เขาชอบคือพลังจิตแต่ว่าในกรณีที่ใครมีผีเสื้อใครมีทางด้านของ ตัวปีปีตงนะครับต้องให้ตัวนะพวกนั้นถือพลังจิตแต่ในกรณีที่ทีมใครเนี่ยไม่มีตัวเหล่านี้ ใครถือพลังจิตเอาหลงหลงถือพลังจิตไปเลยครับเราจะได้รีดพลังจิตหลงหลงให้สูงๆนะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละทีมมาน้ำครับมาน้ำจริงๆเนี่ยชอบ crit damage นะเพราะว่ามาน้ำเนี่ยถ้าหากว่า4ดาวแดงเนี่ยมันจะแชร์ crit damage ที่ตัวเองมีเนี่ยให้กับคนที่มัน buff ทักษะเวียนที่4สาย1ใส่ ดังนั้น เห็นมันใส่ speed จริงๆมันไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะมันชอบ crit damage มากกว่า เฉลี่ยแต่ละทีมดูนะครับ ทำแต่ละครั้งมันมีผลทั้งนั้นที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยมีผลนะส่วนใหญ่ก็ ถ้าเป็นตัวละครพวกนี้อันนี้เป็น ATK นะครับอันนี้จะใส่เป็น speed ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละทีมแต่ละคนเนี่ยจะมีตัวแผนในวางไงบ้างขั้นแรกนะครับในการทำทีมใช่ไหมเราก็ต้องวางแผนก่อนว่าในทีมเราเนี่ยมีตัวอะไรหลงหลงเนี่ยเอาไว้ท้ายสุดก็ได้แต่ถ้าหลงหลงเนี่ย สองเงื่อนไขที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ในการถือครองพลังจิตก็คือจะมีตัวที่ถือครองพลังจิตและสวยเนี่ยก็จะมีทางด้านของปีปีตงนะครับแล้วก็จะเป็นผีเสื้อแห่งฝัน ในกรณีที่เราไม่มีปีวิตงหรือว่าผีเสื้อแห่งฝันเนี่ยให้เราเอาพลังจิตไปอยู่กับหลงหลงไปเลยครับ พลังจิตไปอยู่กับหลงหลงไปเลยนะครับแล้วก็เฉลี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวให้มันมีค่า status ถึงแม้ว่า status จะไม่ได้ตรงกับสายสายนั้น 100% ก็ต้องเอาให้ขึ้นสัญลักษณ์ครับเพราะว่าการขึ้นสัญลักษณ์6สัญลักษณ์เนี่ยจะทำให้ passive ของหลงหลงเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับและหนึ่งอย่างนะครับกระดูกส่วนแขนหลงหลงเนี่ยเวลาใครได้มานะครับทำแค่3ดาวไปก่อนเพราะว่าเวลาที่มอบไปแล้วเนี่ยมันจะ ดึง turn ยากครับใช้มังกรขาวแล้วดึงมันจะไม่ค่อยมานะอันนี้ต้องรอมันมีฟิวชั่นแหละถ้าอาจารย์จำไม่ได้ patch ผิดนะเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบดึง turn หรือว่าการเล่นเรียงลำดับแต่ละตัวในการเล่นเนี่ยลำบากมันจะมามั่วๆซั่วๆเดี๋ยวโดนดึงเดี๋ยวเดินไม่โดนดึงอะไรบ้างต่ออะไรมันจะเป็นปัญหานะครับดังนั้นใช้3ดาวไปก่อน ส่วนกระดูกหัวเนี่ยจะอัพเต็ม6ดาวก็แล้วแต่นะครับแต่ในกรณีที่ใครมีหัวฟิวชั่นอย่างนี้แหวนที่4ใช้แสนปีได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับส่วนเรื่องเซตกระดูกนะครับเซตกระดูกเนี่ยหลงๆเนี่ยจะใช้เป็นสีอ่อนหรือว่าจริงๆเนี่ยใช้เป็นส่วนที่ทุกคนใช้แชร์ไปแล้วแล้วตัวเองใช้ในส่วนที่เหลือเป็นเซตก็ได้นะครับโดยกระดูกที่จานส่วนใหญ่จานจะค่อนข้างแนะนำนะครับจะเป็นพวก ถ้าเป็นเซต SSR ก็จะเป็นไอ้นั่นนะครับมันชื่ออะไรนะจักรพรรดิเงินคามครับจักรพรรดิย่าเงินคามนะครับหรือจะเป็นสีเขียวอ่อนจอมยุทธจิตขึ้นมาหรือว่าจะเป็นเซต3ก็จะเป็นบทสวดสถานฟ้าซึ่งแต่ละทีมอย่างที่บอกไป นะครับมีผลกับการปรับเชื่อไหมว่าถ้าทุกคนได้มาเนี่ยมันจะเป็นการปรับครั้งใหญ่มากๆสำหรับของแต่ละทีมของแต่ละคนหรือว่าของแต่ละ ID เลยนะอาจารย์เองก็จะมีช่วง stream ที่จะแนะนำในเรื่องนี้ไว้บ้างสำหรับคนที่จะเข้ามาสอบถามนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนโยกย้ายความเร็วโยกย้ายของเนี่ยมันจะเป็นผลกับทีมมากๆเลยการที่จะทำขึ้นสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นส่วนที่ยากมากๆขั้นแรกเลยในการเปลี่ยนทำยังไงก่อนนะครับขั้นแรกเลยกระดูกราชเทพถ้าใครเปิดแล้วกระดูกราชเทพกระดูกเทวราชใส่ให้ครบถ้วนกระบวนความก่อนนะครับอ่ะส่วนตัว damage เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่เป็น ATK บวก crit damage นะครับอันนี้ก็ใส่เป็นเลือดบวก speed เทพสมุทรเป็นเลือดบวก speed มีพลังจิตไว้ก็ได้นะครับอันนี้เป็น speed บวกพลังจิตนะครับมังกรขาวเป็น speed พลังจิตแล้วก็ crit rate ถ้าพยายามใส่สีแดงแบบที่มันเป็นขึ้นสีแดง2อันได้ยิ่งดีนะครับให้มันตรงๆออฟที่เราต้องการ speed crit rate speed พลังจิตอะไรเงี้ยมันจะเป็นผลกับการเล่นในระยะยาวๆนะครับหลงหลงก็เป็น speed บวกกับพลังจิตนะแต่ว่า ในกรณีที่ใส่ speed พลังจิตอันนี้ไปแล้วเนี่ยในส่วนไหนที่เหลือที่เป็นข้างนอกเนี่ยเราต้องมาต่อเติมเอาให้เต็มได้นะครับไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์การขึ้นสัญลักษณ์เงื่อนไขคืออะไรครับเวลาจะขึ้นสัญลักษณ์เวลาเราเปรียบเทียบนะครับให้ปิดวงแหวนวิญญาณที่8ก่อน
欲守护这片圣光，
ให้ปิดวงแหวนวิญญาณที่8และดูว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ถืออะไรอยู่
欲守护这片圣光，
และตัวไหนคิดว่าใกล้เคียงที่สุดที่จะถือแซง
必定要有人牺牲。
นะครับเช่นเซียนต้าหลิวนะครับเลือดจันมี125นะครับก็มี1 <coughs> 125 ล้าน อ่ะไม่เปิดแหวน8 125 ล้านนะครับก็ดูตัวอื่นว่ามีตัวไหนใกล้เคียงหรือเปล่าอ่ะถ้าสมมติไม่มีใกล้เคียงก็จะโอเคช่างมันหมดปล่อยไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่จะเป็นปัญหาคือเรื่องของ cri rate เวลาที่สมมติถ้าเป็นทีมสมบูรณ์อย่างเงี้ยหลงหลงต้องถือในช่วงนี้ใช่ไหมหลงหลง cri rate 278แล้วก็มาดูที่มันจะมีใครบ้างมี6ปีกอุ้ย6ปีก
光明与黑暗就像一枚
262 ใกล้มากๆบางครั้งเนี่ย
对立，
ใกล้มากๆมันไม่ขึ้นนะ
却又
บางครั้งใกล้มากๆมันไม่ขึ้นอันนี้ก็ มันก็กวนๆเหมือนกันว่าใกล้มากๆเลยมันไม่ยอมขึ้นให้อ่ะสัญลักษณ์อ่ะ ต้องแบบให้มันทิ้งห่างสักนิดนึงสัก20 30อะไรเงี้ยแต่บางทีแบบห่างกัน5 6ก็ขึ้นก็มีนะไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบดูไปเรื่อยอันนี้ก็มี cri damage อันนี้
光明与黑暗。
cri damage ว่าอะไรอะไรแล้วก็แต่งเติมไปนะครับ
绚丽的华光赋予瓦。
ในส่วนที่ไม่พอเนี่ยเวลาเราใส่แหวนไปจนครบแล้วนะครับก็ต้องมาหลอมแหวนเนี่ยพวกหลอมหลอดเนี่ย พยายามเน้นจุดสำคัญสำคัญของแต่ละตัวก่อนแล้วค่อยเริ่มหลอมนะครับเพราะว่าบางทีบางคนอัดตัวนั้นแบบเต็มเต็ม max ไปเลย ผลึกหมดแล้วมาอัดพอเอ้ยต้องหลงหลงต้องเอา cri rate ขึ้นต้องมาเพิ่มหลอดหลงหลงเพิ่มไม่ได้แล้ว เราอัดหลอดอื่นไปหมดแล้วเกลี้ยงแล้วต้องมายงมาย่อยยุ่งยากอีกนะครับดังนั้นขั้นแรกเลยนะครับใส่กระดูกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่กระดูกประจำตัวให้เสร็จเรียบร้อยอัพดงอัพดาวให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาค่อยมาเปรียบเทียบในเรื่องแหวนแล้วค่อยมาต่อเติมแต่งเติมอันนี้จะยังไม่นับรวมที่เป็นพวกกระดูกภายนอกเนี่ยไอ้กระดูกภายใน ที่ข้างในเนี่ยมันจริงๆมันจะมีในส่วนที่เป็นค่า status ไม่ว่าจะเป็น speed เลือดนะครับจะเป็น cri damage อะไรพวกนี้อยู่ข้างในอันนี้เราจะมาอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับค่อยๆเสริมกันไปแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับตอนนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยสำหรับมือใหม่ ขนาดจารย์เองยังไม่ค่อยลงตัวขนาดนั้นเลยอ่ะพูดตรงนะยังไม่แบบไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นอ่ะก็แบบต้องค่อยๆปรับค่อยๆแง้มมันไปแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วทีมจารย์ที่เป็นปัญหาคือเรื่องของ cri rate เพราะว่าจารย์อยากได้พลังจิตหลงๆให้มันเยอะนะครับ ทีนี้จะพูดถึงพลังจิตหลงๆเนี่ยเลขแบบไหนที่จะ ส่งผลต่อทักษะวิญญาณ ทักษะวิญญาณที่1หลงๆกันก่อน ทักษะวิญญาณที่1ของหลงๆเนี่ยมันจะเป็นทักษะที่เพิ่มคุณสมบัติเห็นไหมทุกๆพลังจิต100แต้มทุกๆพลังจิต100แต้มที่เรามีจะอัปเกรดพลังโจมตีให้ 3% นะครับจะอัพพลังโจมตีให้ 3% นะก็ไม่นับรวมกับด้านบนที่มันเพิ่มให้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย skill นี้พลังจิตก็จะเป็น100 200 300 400 500 blah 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 ก็จะเพิ่มให้ทุก 3% 3% 1,000 ก็เพิ่มให้ 30% แล้วก็จะมีทักษะอีกหนึ่งทักษะคือทักษะเวียนที่2ทักษะเวียนที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนทุกๆ200ในส่วนแรกคือทุกๆ100เนี่ยก็ทำเป็นเลขให้มันกลมๆอ่ะนะครับทำเลขกลมๆไว้เกินได้ไม่เป็นไรนะครับพยายามทำเลขให้มันกลมๆถ้าขาดแบบ3 4เนี่ยพยายามแต่งเติมให้มันเต็มหลักร้อยอ่ะมันจะเป็นผลดีนะครับอันนี้ทุกๆ200แต้มพลังจิตที่หลงๆมีนะครับพลังจิตพื้นฐานเนาะสัดส่วนอัปเกรดคุณสมบัติเนี่ยก็คือทุก status เลย ATK crit damage crit rate เลือดพลังจิต blah blah นะครับ ส่วน speed ได้ 0.5%เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น 2%ทุกๆ 200 พลังจิตนะครับ ซึ่งก็อัปเกรดได้สูงสุดที่ 10%เห็นไหม 10%ในกรณีที่เป็น 50,000 ปี ก็คือ 1 ดาวแดง 1 ดาวแดงจะเป็น status ที่สวยมากๆลงๆในกรณีพื้นฐานนะครับสำหรับใครบางคนได้มาแล้ว 4 ดาวเหลืองใส่ได้ไหมอาจารย์ว่าใส่ไปเลยดีกว่า แล้วก็ปรับไปเลยครับ ค่อยๆปรับค่อยๆแง้มกันไปเลยเนาะอันนี้ก็จะเพิ่มให้ 10%ต่อทุก 200 สมมติพลังจิตจันมี 600 เนี่ย มันก็จะเป็นคูณทั้งหมด 3 ก็จะได้ทั้งหมด 30%โหเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆอันนี้ยังไม่นับรวมกับค่าที่เป็นค่าความสัมพันธ์ เห็นปะอัปเกรดแถบลงมือของสาย support ขึ้นอีก 30%นะครับ หรือจะเป็นอันนี้เนี่ยที่เพิ่มคุณสมบัติ 6 อย่างของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20%นะก็ใครกรณีที่มีตัวละครครบได้ค่าความสัมพันธ์นี้ถือว่าดีมากๆ ดังนั้นนี่จะเป็นจุดที่เป็นจุดหลักๆของตัวหลงเลย ใครได้มาแล้วจะปรับเข้ากับทีมแล้วเนี่ย หัวหมุนสักหน่อยหนึ่งอะนะครับ แต่อย่างที่บอกไปจับจุดไว้ก่อนว่าขั้นแรก 1 ใครถืออะไรนะครับ แล้วก็แชร์กระดูกอะไรกันไปให้เรียบร้อย แล้วก็เรื่องแหวนก็ค่อยๆแชร์กันไปนะครับ ก็ปรับค่อนข้างเยอะหน่อยแหละ บางทีอาจจะขาดบ้างทำให้ได้สัก 3-4 สัญลักษณ์เป็นพื้นฐานก่อนก็ได้ บางทีอาจจะไม่ตรงบ้าง เพราะว่าอาจจะแบบตัวละครมีไม่ครบ ก็พยายามหาแบบให้มันมีให้อะไรให้มันถืออ่ะ เพราะว่ามันเวลาคนที่ถือเนี่ยมาส่งผลต่อคนอื่นที่ถืออยู่ด้วยทำให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีกัน 6 คนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากค่าเมตตาเทพสัญลักษณ์ต่างๆอะไรมันก็เพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับในส่วนของพื้นฐานของตัวหลงสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งได้ไปแล้วกันนะครับ ก็มาแนะแนวกันเล็กๆน้อยๆแล้วกัน แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับหลายๆคนที่ต้องการมากๆนั่นคือสิ่งที่ทำให้เมตตาเทพ กี่ชั้น กี่ดาว แหวนเท่าไหร่ถึงจะคงสภาพ buff นั้นๆไว้ได้ เช่นบันทึกเสือ รวบกระบี่นะครับ หรือจะเป็น buff ต่างๆ จิปาถะทั่วไปทั้งหมดทั้งมวลที่ buff ให้กับตัวละครที่เราใส่เมตตาเทพตัวนั้น เงื่อนไขก็คือเมตตาเทพต้อง 4 ชั้นขึ้นไป และเราต้องมีตัวละครระดับ 1 ดาวแดง บวกกับแหวน 50,000 ปี อยู่วงแหวนวิญญาณที่ 4 นะครับ มันทำให้คงสภาพ buff ทุกอย่างที่คงอยู่ตัวละครคนนั้น ขณะที่ตัวนั้นเนี่ยถึงเมตตาเทพ4ชั้น และมี buff อะไรต่างๆณตอนนั้นเนี่ยมันจะเก็บเอาไว้อย่างต่ำ1 turn เสมอ นั่นแปลว่ามันจะไม่หายไปครับ ใครที่รวบเช่นกระบี่นะครับ รวบกระบี่มาแล้วเนี่ย มันจะใช้ skill 1ได้ยาวๆเลยครับ เพราะว่าการรวบกระบี่ stack ทุกอย่างเนี่ยจะไม่หายไป อันนี้นับรวมกับทุก stack status ของตัวสายนั้นๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันจะเป็นสายปีกสายค้อน สามารถใช้ได้หมด นี่จะเป็นแหวน signature ที่ดีมากๆสำหรับตัวน้องหลงดังนั้น 1 ดาวแดงเอาไว้ อุ่นใจที่สุด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคำแนะนำแนะแนวนะครับพร้อมกับตู้ rerun ที่เรามาพูดคุยกันนะสำหรับใครที่เพิ่งได้ลงไปและปรับเข้ากับทีมนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าต้องท่านที่ต้องใช้เวลานะในการปรับในการจูนทีมของตัวเองบางคนอาจจะมีตัวนั้นไม่มีตัวนี้พอมีตัวนี้ใหม่เสร็จทีมก็ต้องมีการปรุงการปรับให้มันเข้าหรือใครจะยอมแบบเอ้ย ถือไม่ต้องตรงก็ได้นะครับถือไว้เผื่ออนาคตเช่นบางคนแบบ เอาผีเสื้อแห่งฝันถือ speed ไปเลย สายควบคุมถือ speed ไปเลยผีเสื้อแห่งฝันอดทนไว้เดี๋ยวรอเซียวเซียวมาก็ให้เซียวเซียวถือ speed แทนอะไรเงี้ยทำแหวนไปเลยจะได้เผื่ออนาคตลองวางไว้ว่าเราจะเปิดตู้ข้างหน้าเป็นตัวอะไรอะไรยังไงบ้างมันจะได้แบบไม่ต้องทำซ้อนหลายครั้งครับทั้งหลอมผลึกทั้งหาแหวนแสนปีที่หรือว่าทำแหวนออปตันเสียเวลาครับดังนั้นวางแผนให้มันระยะยาวๆไปเลยก็ได้สำหรับคนที่ปรับทีมนะครับหรือว่าใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปละกันหรือว่าเจอกันในช่วง live stream ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ใจเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund กันด้วยสำหรับใครที่เติมเงินแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ กรอกนะครับหมายเลขของเรา WK นะครับ002นะก็ทำให้เรียกว่าหนึ่งเป็นหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่อง WineNight Gamer นะครับอนาคตอาจจะมีพวกกิจกรรมหรือว่าส่วนลดอะไรดีๆรอคุณอยู่ก็ได้นะครับดังนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ WK02 เติมเงินร้าน Stella Gold Plus ทิ้งไว้ท้ายสุดได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ